เต๋อฉันทวิชช์ครับ รับบทเป็นสารวัตรแดนครับ
นิชาณัฐนิชาดังวัฒนวณิชนะคะ รับบทเป็นวิค่ะ
เป็นคนมุทะลุดุดัน แล้วก็เป็นคนใจร้อน เป็นคนรักความถูกต้อง สารวัตรแดนก็จะมีชุดความเชื่อที่คิดว่าคนที่ไม่ดี คนที่เป็นคนร้าย คนที่แบบเหมือนทำผิดเนี่ยสมควรถูกกำจัด ตัวละครตัวนี้มันก็วางตัวเป็นแบบเหมือนผู้มีอำนาจในการตัดสินคนนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะไปสร้างผลกระทบต่อจิตใจต่อต่อความเป็นมนุษย์ของเราว่า การที่เราไปเลือกกำจัดคนชั่วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วจริง ๆ หรือเปล่า
พวกเราเป็นตำรวจ เรามีใบอนุญาตพกปืนเพื่อปกป้องประชาชน
จะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างแบบพูดน้อย แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้าง soft sensitive แล้วก็มีความเป็นผู้หญิงในตัวสูงมากๆ เรื่องบางเรื่องเขาจะแบบถ้าข้ามได้เขาก็ข้ามอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอถึงเวลาที่มันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆ เป็นเรื่องที่ต้องเด็ดขาดจริงๆ วิก็ เป็นคน ไม่ได้ปล่อยผ่านสิ่งนั้นเหมือนกัน
เราจะจบเรื่องทุกอย่างกันตรงนี้เลยไหมล่ะ
หนูว่ามันเป็นหนังที่ที่รู้สึกว่าโหดที่สุดตั้งแต่เคยเล่นมา
วิอย่าเล่นแบบ ให้มันจบกันไปเลยไง
มันเหนื่อยมากแล้วร่างกายทุกอย่างกล้ามเนื้อมันพอมันไปหมดเลยแล้วมันปวดมากอะค่ะ หรือแม้กระทั่งตัวสถานการณ์หรือซีนเองที่แบบสิ่งที่วิต้องไปเจออะมันใช้ แรงเยอะมากๆแล้วก็ผ่านหลายอย่างที่แบบโหดมากแบบที่ไม่เคยเล่นไปถึงจุดนั้นมาก่อนแต่ถ้าเป็นเรื่องภายในจิตใจอะก็รู้สึกว่าสิ่งที่วิต้องเจออะค่ะมัน หาคำบรรยายไม่ได้เลยอะไม่เคยที่แบบว่ากลับบ้านไปแล้วเหมือนต้องนอนตายไปสามวันเพราะว่ากล้ามเนื้ออักเสบหลายจุดในร่างกายมากค่ะ
เป็น challenge ในชีวิตใหม่มากเลยอะไม่เคยคิดว่าจะได้เล่นบทอะไรที่มันหนักขนาดนี้ <laughs> คือมันไม่ใช่แค่หนีตายอะมันคือเอาชีวิตรอดด้วยปกป้องลูกด้วย
ผมรู้สึกว่าเป็นหนี้บุญคุณนักแสดงทุกคนเลยครับ แต่ละคนคือแบบ ใช้เขาคุ้มมากเลยครับมีซีนเต๋อที่ต้องลงไปในถ้ำถ้ำซึ่งเย็นอยู่แล้วอุณหภูมิมันเกือบจะลบอะครับแล้วต้องลงไปในน้ำครับ ผมเห็นเต๋อขึ้นมาจากน้ำปากเขียว แต่ผมก็ยังอยากได้อีก take หนึ่งอะครับ ก็ขออีก take เต๋อก็ปากสั่น ครับ แล้วเต๋อก็ลงไปครับ แล้วผมก็รู้สึกว่าแบบผมติดหนี้บุญคุณพวกเขามากครับ ดาราทุกคนทุ่มเทกันทั้งชีวิตเลยครับ